ผมขออนุญาตพูดแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับคนแก่ไอ้ประเภทลามกครับ ระวังไว้ด้วยนะพ่อใหญ่นะ เรื่องนี้มันมีอยู่ว่านะ พวกผมพวกผมไปก็หมึกไปไปเหมือนกันนะมึงมาหมึกหมึกอยู่นี่นะ มึงอย่ามั่วนะกูบอกไว้ก่อนนะมึงเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไร ต่างคนก็ต่างไป อันนี้มึงว่าเป็นเรื่องอะไรฮะ มึงว่าเป็นเรื่องอะไร มึงไล่ดูผู้จัดการบริษัทแมคโครสกลนครนะ แกไม่เคยผิดกันกับใคร กูบอกไว้ก่อนนะแกไม่เคยผิดกันกับใครนะ โตโยต้าแคมรี่ แล้วรถแกโดนชนนั้นน่ะ แล้วทีนี้ไม่รู้ว่าเป็นใคร นะแล้วแกตามได้แล้วตอนนี้นะอย่านะพ่อใหญ่แล้วเจ้าอย่ามั่วนะ เจ้าอย่าคิดว่าเจ้ารู้จักแอปเศรษฐีลันทอง หรือว่าเป็นพ่อ หรือแม้กระทั่งรู้จักคุณอะไรนะเขาเรียก อ่าสมชายวงศ์สวัสดิ์นิยมเวชกามานะ เข้าใจไหม นะ พวกผมเป็นประชาชน ก็เพื่อที่จะเอา อ่าอะไรบางอย่างพวกผมออกมานะ ใช่ไหมล่ะฮะพ่อใหญ่เจ้าอย่ามั่วนะ ประเภทพูดลามกจกกระเปรตพวกผมไม่ได้ชอบนะ เข้าใจไหมล่ะนะระวังไว้ด้วยนะคดีมันมีเยอะนะแต่ก่อนนะ นะแล้วคดีเองนะถ้าเขาจะทำนะแอปเศรษฐีละทองนะ แต่ก่อนมึงไปขนอะไรมา ฮะกูมึงนะ มึงไปขนเสื้อผ้ามือสองมา ใช่ไหม อยู่ที่สระแก้ว แล้วทีนี้มึงทำอะไรกูไม่รู้ มึงให้ไอ้หน่อย มาพูดเรื่องของกู เข้าใจไหมแล้วให้ยุทธมาพูดเรื่องอะไรตลาด เอ่อ ตลาดหม้อ ตลาดหม้อตลาดมือสอง อย่านะพ่อใหญ่นะแล้วเจ้าไปผิดกันกับใครสพตาดตนนะ นะแต่ก่อนถ้าเป็นคุยโตโอ้อวดเคลียร์คนนั้นเคลียร์คนนี้ได้ เมื่อเช็คเข้าไปปุ๊บตำรวจปลอมทั้งเพ เข้าใจไหมอย่านะ ตรงที่ผมอยู่เนี่ยมันเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างอย่านะพ่อใหญ่นะเจ้าอย่ามั่วนะ ดาวตกสามครั้งนะ ถ้าใครทนได้ก็ทนนะเจ้าอย่ามั่วนะเรื่องนี้ อย่านะ
แล้วก็เอาเรื่องไอ้ที่คนตายเลย คนตายของไอ้ภายในประเทศไทยนะ แล้วทีนี้ก็พากันเรียรายเงินหนึ่งบาทสองบาทนะ ในระบบบัญชี เฟซบุ๊ก นะเฮ้ยออกมาเลย
แล้วก็ดูหน้าพระริยามันด้วยนะเว้ย คนไทยหรือคนต่างชาติกันแน่เข้าใจหรือเปล่า บางทีไม่รู้จะไปเก็บมาจากที่ไหน พระริยามันดูหน่อยนะลูกนะ ดูด้านไว้
แล้ววันนี้โยนองค์ To be number one เข้ามาเลย ในเรื่องของท่าน พุ่มจรเส้นนะ ท่านพุ่มจรเส้นนะเอาเข้ามาเลย เอาพระมหากษัตริย์ไทยที่ชื่อประพจน์ ประพัฒน์ ช่างดีนะออกมาเลยให้มันคุยกันเลยวันนี้
พวกกลุ่มนี้เนี่ยดูด้านไว้ดีๆเราสกลนครคนดูหรือเปล่า รถคันนี้ที่ออกไปเนี่ยมิตซู ใช่ตั๊กแตนชลดาไหม คนดูเนี่ยอ่า ทีนี้เราไปค้นดูไอ้เบอร์ที่มันฟังเลย คอลเซ็นเตอร์บอก ชี้แจงได้หรือยังกรมไปรษณีย์โทรเลข ที่สามีเธอเอามา ไปรษณียบัตร